ไปงานต่อ
หาไปใส่ ได้รางวัลที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวไปรางวัลที่สองรางวัลที่หนึ่งเราได้ไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
ไม่ครับไม่ครับ
เดี๋ยวไปรถหรือเปล่า
เรานี่ปึ๊บแล้วก็ออกไป
วันที่สองไป อ๋อนี่นี่แจก
ขออนุญาตน้องแป๊บ ขอขอบพระคุณเจริญพรขอบพระคุณหลวงพ่อมหาหิงสิงห์ลูกไทย ที่ ได้นำไอศครีมกะทิมาบริจาค เป็นโรงทานสาธุขอบคุณน้องนาทีนะครับโตไวๆนะครับเป็นเศรษฐีนะครับสมบัติพ่อแม่มีหลายร้อยล้านนะครับรักษาให้ดีนะครับ เศรษฐีเมืองขุนหาญ ก็ขอบคุณเจ๊มุ้ยหรือร้านมุ้ยฮะซาลาเปานำกาแฟสดอยู่ด้านหลังข้างศาลาการประเรียนมีกาแฟสดไปอุดหนุนกันให้หมดอย่าให้เหลือขนมนมเนยปลาโกทอดไม่รู้หมดหรือยังด้านหลังด้านข้างศาลา ไปชิมได้ไปหมดแล้วก็ว่าแล้วกันแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวโรงทานขอบคุณน้องนุ๊กหรือลูกนุ๊กขอบคุณที่นำขนมนำ อาจารย์ชิเอา วุ้น มา บริจาคเป็นโรงทานขอบคุณมากๆเชิญน้องต่อเลย
คนนึงไปไหน
ต่อคิว
ขยับออกไป สแกนได้นะคะ สรุป
แล้วค่ะว่าต้องมาไม่ค่ะแต่ว่าค่ะขอแค่ สแกนได้ค่ะ
ผู้เขาไปน้ำหาแหลกเงินวังหัน ไปน้ำหาแหลกเงินอยู่ข้างหน้าหนูก็รู้หนูไปแหลกมาแล้วจังหูว่ามี นี่แหละ เฮาสิลุ้นตอนนี้หรือว่าเฮาสิลุ้นตอนใด
ไม่เราต้องลุ้นตอนนี้เพื่อที่ไปซื้อลอตเตอรี่ไง
รางวัลที่หนึ่ง
คือใจสั่นแท้ สิลุ้นตอนนี้ก็
ถ่ายรูป
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะอันนี้ของ ไปต่อสักครั้ง ลุ้นอยู่นี่เลย
แล้วเราก็ไปซื้อหวยแล้วเราก็ไปซื้อลอตเตอรี่
นี่ไงลอตเตอรี่
ก็เมื่อวานเราได้ก็เมื่อวานนางเอกได้โชค
ลุ้นเลย
โชคงูเด้
อย่ามาเจ็บเด้อ
ลุ้นเลย
งูเต็มใจ งูเต็มใจสุริยะ อะไร
ก็เหมือน
สมกับงูเต็มใจบ่
คนคือลูก
จะว่า โอ้ เลขรถพี่เลยเด้เนี่ย
หาหาหรือเปล่า
5551กลับกันเฉย
เอาว่าไม่ล่ะสิโชคอีหลี โชคเลยเนี่ยเด้อ สามตัวหนากะงาม สามตัวหนากะงามเราไปนี่งวดนี้มักเลขตอง มักเลขตอง ใช่ชอบเลขตอง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าถ้าเดี๋ยวหัวมักตองเนี่ย แต่มันน่าจะตอง คือว่าโชคไปโชคมา บ่เอารางวัลใหญ่ก็ได้เอาสามตัวก็ได้เพราะว่าบ่เคยซื้อหวยถูกจักเที่ย บ่เคยซื้อหวยถูกจักเที่ยค่ะ เอาสามตัวหน้าหรือสามตัวท้ายก็ได้
อุ้ย
อันนี้ลุ้นเลยไหม
รางวัลที่หนึ่งแล้วรางวัลที่สอง
คือเอิด
ใกล้เคียงก็ได้
แค่ใกล้เคียงครับ พอสักครับ รางวัลที่หนึ่งอยู่นี่แล้ว
อุ้ยพระเอกโควิดก็สิเอาเหมือนสวดรางวัลเนาะ
ต้องเปิดแล้วครับ
แล้วลุ้นสิลุ้นเลยเธอ
มันติดเคลื่อนป่ะล่ะครับพี่
บอก
ตรงนี้แบบหลังสุด
โอเค รางวัลที่หนึ่งนะครับอยู่นี่ที่ซัน วิ เมื่อวานผมไปไหว้แม่ฮันนี่มาทำมาลุ้นไปนำกัน ถ้าเลขตรง
เออเออ
ครับถ้าเลขตรงนี่ครับ
มีความรู้สึกว่าจังไดตอนนี้
เมื่อคืนไปรีสอร์ทกะเลขของกะตรงกับ ที่จับได้เลยครับครับสามตัวตรงเลยครับ
จริงเหรอจริง
สามตัวตรงก็คือ
เป็นห้อง
ใช่ครับ ตรงเป๊ะ อุ้ยตื่นเต้นนะ
<laughs>
เกือบ รางวัลที่สองนี่นี่ครับแม่ๆครับ
อันนี้ตองหนา
อุ๊ย อันนี้ตองหนา
อันนี้ตองหนา
เลขสวยอีกแล้วครับอีกใบหนึ่งเนาะครับเนาะ รางวัลอันนี้รางวัลใกล้เคียงครับอันนี้รางวัลที่หนึ่งอยู่นี่ครับ รางวัลที่หนึ่งอยู่นี่นะครับ
จริงๆแล้วตามประเพณีหรือตามหลักของ
คันตรงนี่แบบอันนี้เลยเด้
ศาสนาจริงๆแล้วนั้นจะ เน้นไปที่การ
ทำได้หรือบอก
ทอดถวาย
ผมว่างวันนี้มีศูนย์ครับเลขอีหลีศูนย์ทั้งสองเลย
มีกำหนดเวลาให้แค่ระยะเวลาแค่ 1 เดือนนะครับหลังจากที่ออกพรรษาแล้ว
หาศูนย์กับ 70
มันไปน้ำกันครับพี่น้องครับ
อันนี้อันนี้อันนี้
มาที่ของพระเอกอาบันนี้ครับ
อันนี้ เขา รุ่นคืออีหยังนี่แล้วก็
อย่าสั่น เฮ้ย ตรง อันนี้ตรงนี่นี่
ตรงกับแม่ฮันนี่เมื่อวานไหน
ใช่ครับ ตรงดิ
อย่าว่า
ตรง
ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่อยู่เป็นกำลังใจกับีชัยสุรินทร์
ว
ว่าในตัวอย่าง
แอดมินยาวๆมานะครับ
40บ่
สำหรับท่านที่ ตั้งใจจะมาดูหมอลำนะครับ
ตรงเลยครับตรงอีหลี รางวัลที่หนึ่งที่สองอยู่ด้วยกันอีกแล้วครับ
ก็เลื่อนไปเป็นวันที่ 2นะครับทางท่านเองนั้นก็หมอลำนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องที่ว่าจะต้อง
อีหลี เอาครับ
สุปิยะยังเหลืออีก
ไม่ได้ครับมาด้วยความตั้งใจอยากจะมาร่วมทำบุญนะครับส่วนการที่จะ
เอาครับ
สุปิยะยังเหลืออีกแผ่นหนึ่ง
ได้ดูหมอลำนั้นเป็นส่วนประกอบหรือว่าเป็นส่วนแถมนะครับ
รุ่นแผ่นนี้ก่อน
ถือว่าได้โชคหลายชั้นก็แล้วกันถ้าได้ดูแต่ไม่ได้ดูก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราก็ไปหน้าเวทีเรื่อยๆอยู่แล้ว
แผ่นนี้เป็นเปิดยากๆแผ่นนี้เป็นเปิดยากๆว่าเป็น
แต่ละคนก็ยัง บุญอยู่ครับยังร่วมบุญนะครับต่อยอดแล้วก็ ตัวกระเพราของเราก็หมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็แต่ละคนเก็บภาพเป็นที่ระลึกก่อนที่จะ
อันนี้มีศูนย์
วันนี้มี
แยกย้ายกัน
ศูนย์อยู่ไทย
กับ
อันนี้ตัวเดียวกัน ใช่ไหม
ภารกิจหรือว่า
อันนี้ 50
การ มาร่วมกิจกรรมทำบุญกับ
กับ 70
เลขคือมีแต่ศูนย์เลยครับผมว่าเลขวันนี้มีศูนย์อีหลีเลย
น้องวันนี้ถือว่าเป็นการ
อันนี้กับ
อันนี้ 1 อันนี้114
อันนี้หนึ่ง อันนี้ศูนย์บ่
อันนี้ 710อันนี้ 555เขาเป็นคนอารมณ์ดีไง
อันนี้ไม่ ตองห้า
<laughs>
หัวอย่างเดียว
เป็นคนอารมณ์ดีก็เลยได้เลขตอง55จั่งซี้นะ
แสดงว่าเขาเป็นคนศูนย์สิ โอ้ศูนย์เก่งบ่ บ่ล่ะ ตอนนี้
หิวข้าว
หิวข้าวโมโหหิว
เขา แล้วเรามาลุ้นวันที่หนึ่งไปพร้อมกัน
ไปครับพี่น้องครับ มื้ออื่นเดี๋ยวนี่แหละครับหน้าตาคนถือรางวัลที่หนึ่งก็อยู่ในนี่แหละครับอีหลีเสื้อ
คือสิได้เป็นล่ำเนาะบัดนี้เนาะ
มีหนึ่งในนี้
อีหลีครับ
รางวัลใหญ่อยู่ในนี้
คือสิบ่ได้ล่ำเนาะบัดนี้เนาะ
ลำคือเก่าครับลำคือเก่า ที่จ้าง
บอ บอกว่าคันถึกรางวัลพระเอกโควิดบอกว่าคันถึกรางวัลสิเฮ็ดอิหยังเกาะ
จองแล้วครับ คือรางวัลที่หนึ่ง12 ล้านเด้
เนี่ย
อัน ว่าอันอีสานเจ้าแม่ฮันนี่นะครับเนาะว่าจะสาวน้อยลำเพลินโชว์ เพิ่มอีกอันนึงครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมานี่ครับทั้งสองวงเลย
ท่องคาถาเลยอุ้งอิง
ได้ จริงๆครับ
เที่ยงเลย
อันอีแม่ก็ว่าน้องก็มาขอพรอยู่นี่เนาะครับเนาะน้องอุ๋งอิ๋งก็มาขอพรอยู่นี่นะครับเพิ่นก็บอกแม่ฮันนี่อุ้ยคนลุกเนาะตอนไปไหว้เนาะครับเนาะ แล้วผมจับได้ ไข่สามตัวตรงนะครับบังเอิญลอตเตอรี่มี ตามที่ผมจับได้ ทั้งเรียงกันตั้งแต่ตัวแรกจนมาตัวสุดท้ายนะครับบังเอิญบังเอิญ12 ล้าน
12 ล้านอยู่ในมือ อันนี้อาจจะเป็นรางวัลรองลงมา แต่ก็มีรางวัล
บุกเขาแน่บุกเขาก่อนตอนนี้
บ่ทันตื่นแม่นบ่
ไปครับพี่น้องครับไปครับไปชมบรรยากาศกันครับ
มาค่ะบัดนี้เฮา